ลุกแล้วนะมา
ไม่เดียว
ที่รักใครมาไม่รู้มานี่สิ
ที่รักเลย ฮะ
มีอะไร
ใครมาเนี่ย
ป้าครับเดี๋ยวนี้มีห้อง ห้องเช่าว่างไหมครับ
ตัวเองให้เขาเช่าไหม แล้วหนูมาจากไหนอะ
มา มาจากไหนเนี่ย
ผมมา มาจาก มาจากมาจากกรุงเทพครับ
มาไกลเนาะ
หาบ้านเช่ามีเช่าเลยครับแถวนี้พอจะมีบ้านเช่าถูกๆไหมครับ
มีมีอยู่แต่หอเนี้ยห้ามเอาสิ่งเสพติดเข้ามาในหอพักนะรู้ไหม
แล้ว
แล้วอันนั้นอะไรอะคะ
แล้วนี่อะไรครับ
ตรงนี้
เอออย่าถือสาแฟนป้าเลยป้าอย่างนี้เลยหนู
อ่านว่าอะไรเนี่ย
นี่ตัวเองที่รักห้องนี้เราก็ไม่ได้ใช้แล้วอะเรานอนคอนโดแล้วอะเราให้เขาเขาเช่าเถอะเนาะ
เออ ก็ได้ก็ได้
แล้วว่าว่าแต่ป้าครับว่าบ้านเช่าเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ครับ
เดือนละเท่าไหร่คะแล้วพวกหนูมีเงินไหมเนี่ย
ก็ อ้าวไม่มี
ตอนนี้พวกเราไม่มีเงินเลยค่ะ
ไม่มีเงินเลยครับ
แต่เราไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนแล้ว
อ๋อป้าเห็นใจป้าเคยเป็นเหมือนพวกหนูมาก่อนตอนแรกนะไอ้นี่ก็ไม่มีเงินพาป้าหนีมาเหมือนกัน เออ งั้นก็อยู่ไปก่อนรอมีเงินก็ค่อยมาให้ป้าก็ดูแลบ้านให้ป้าด้วยก็แล้วกันนะ
อ้าว
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะป้า
ไม่เป็นไรหนูถือมาช่วยกันคนไทยด้วยกัน
กุญแจล่ะ กุญแจล่ะป้า
ค่ะ
กุญแจเหรออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะให้คนรับใช้เอามาให้นะหนู
อ๋อครับขอบคุณครับ
ไปตัวเองกลับบ้านกันเถอะ
ไปนอนคอนโดสายบัวกันดีกว่า
โอ๊ยโอ๊ย